มาแล้ว
ไปเบิ้งก่อน อ๋อพอไปถึงตรงเข้าเส้นชัยแล้วเขาจะมีเรือที่ลากกลับก็คือเป็นเรือของทีมของเขาเองอ่ะที่เขาจะต้องเป็นคนลากเขาจะต้องจัดหามา
เหลื่อมกันนะครับ
ถ้าไม่มีเรือก็ต้อง อาศัยไปยืมคนอื่นหรือถ้าเขาไม่ให้ยืมก็ต้องพายกลับมาซึ่งก็ลำบาก
แสนคำล่อง
แต่ส่วนมากเขาก็จะเตรียมมาให้พร้อม
เอาละครับเรือเที่ยวนี้เป็นเที่ยวแรกของภูเก็ตโบราณมีเรืออยู่สามลำอยู่ทั้งฝั่งประเทศไทยครับเจ้าพ่อแสนคำเจ้าพ่อแสนคำจากทางหน้าโปใหญ่หน้าโปใหญ่วัดทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูโอภาสวีรคุณและคณะจากทางหน้าโปใหญ่อยู่กลางครับเรือสีแสดๆอยู่ในท้ายนั่นก็คือเรือหงทองสองหงทองสองจากวัดบางไทรใหญ่ผู้ใหญ่เอใหญ่ทองมหาวัดบางไทรใหญ่ตำบลบางไทรใหญ่และแดงทั้งลำนั่นก็คือเรือเทพสายลุงจากวัดสมราชไพล้อมเอาละครับเบียดเสียดสู้ขี้ขึ้นมายังไม่มีใครยอมใคร
เนี่ยเขาเปิดเพลงดังกันไป มันไปกลบเสียงภาคอะ เสียงพูดกับเสียงเพลงมันแข่งกัน
ยังไม่มีใครยอมใครถึงแม้ว่าจะเสียเปรียบทางรูปร่างสำหรับทางเรือ
แต่ว่าที่
หลวงหงทองสองกับทางเทพสายลุงแต่ว่าแสนคำตอนนี้ยังไม่ได้เปรียบนะครับแสนคำยังไม่ได้เปรียบ
ที่สิงห์บุรีที่ผมไปเมื่อตอนกลางเดือนเนี่ย เขาไม่เปิดเพลงเลยนะ
แสนคำยังอยู่จะตีคู่ขี้สูสีกันมาอยู่ระหว่างแสนคำซึ่งอยู่ทางฝั่งประเทศไทย
ช่วงช่วงที่แข่งอ่ะ มีแต่เสียงนักพากย์มีนักพากย์อยู่สามสี่คน เขาจะรับช่วงต่อภาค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 
และก็เทพสายรุ้งอยู่ทางวางเอา
พอถึงตัวนี้นักพากย์คนหนึ่งพูดภาคช่วงนี้นักพากย์คนหนึ่งพากย์
เลยเอาละว่า
เอาละครับตอนนี้แสนคำแสนคำยังนำอยู่นำอยู่
ภาค เขาไม่มีเสียงเพลงเลย แล้วจะได้ยินเสียงคนเฮด้วย
ข้อจอเดียวข้อจอเดียวตามด้วยเทพสายลุงสายลุงพี่น้องสมสะอาดเอาละโว้ยเอาละวะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสายลุงกับแสนคำสายลุงกับแสนคำเอาละตอนนี้เบียดกันอยู่หัวเรือเท่ากันเท่ากันอยู่ยังไม่มีใครได้เปรียบและเสียเปรียบกัน
นี่มันกลบเสียงคนเฮกลบเสียงนักพากย์หมดเลย
เอาละครับพี่น้องเอ๋ยน่าจับตามองครับพลิกปากกาเซียนได้หรือไม่ไฟสิไม่สับเพกไฟสิไม่ทางน้ำปูใหญ่บอตอนนี้ครับเทพสายลุงใส่เสื้อสีปันเจ็ดอยู่ทางวังอยู่ท้ายสี่ห้าเริ่มนำเจ้าพ่อแสนคำขึ้นมาเอาละเว้ยพี่น้องทางน้ำปูใหญ่ส่งแรงเชียร์แรงใจไปให้ลูกเรือเจ้าพ่อแสนคำหน่อยเร็ว
นี่นะก็โอเค ประเพณีนะ
เอานะครับตอนนี้แสนคำยังตามอยู่ตามอยู่แสนคำหนีการตามมาเอาแล้วว่าเทพสายลุงสายลุงนำอยู่นำอยู่นิดเดียวนิดเดียวคอจอเดียวคอจอเดียวสายลุงสายลุงหนีออกไหมหนีมาออกบอกไม่ถูกแล้วแสนคำแสนคำเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปเอาตอนนี้ไล่คุบแล้วไล่คุบแล้วแสนคำแสนคำเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปอีกนิดเดียวนิดเดียวว่าไงสายลุงสายลุงสายลุงไปแล้วไปแล้วก้มแล้วก้มแล้วตูดยาวๆสายลุง
โอ้โห ทิ้งห่างเลย ทิ้งห่างลัง ลำที่สามเลย หนึ่งกับสองนี่สูสีกัน
หน้ากองในการหน้าศาลารรักผู้ดานตลาดอินโดจีนครับอยู่ทางฝั่งประเทศไทยมีเสือสีแสดเสือสีฟ้าได้ไทยเดียวหาคนครับจากคือเจ้าพ่อแสนคำตอนนี้ครับนำอยู่ประมาณหนึ่งข้อจอเริ่มจัดระดับขึ้นมาไล่คุบทางเทพสายลุงเลยครับตอนนี้เทพสายลุงไปใส่เตะหัวในเอ็นทองแข็งยืดถึงยืดถึงเอาละไว้พี่น้องจากทางบัวหลวงน้อยโอ้พี่น้องจากทางหงทองสองอยู่ทางออกลำที่สามอยู่ลำที่สามจะเอาบีขึ้นมาตามขึ้นมาเจ้าพ่อแสนคำเจ้าพ่อแสนคำยังรักษาหาอยู่น้ำอยู่น้ำอยู่ตอนนี้เอาละครับเอาเกียร์สี่ยันทีนี้แล้วเอาแล้วเว้ยพี่น้องน้ำโปใจเริ่มใจชื้นขึ้นมาแล้ว
ไม่น่าเปิดเพลงเลย เสียอารมณ์หมดเลย เขาอาจจะคิดว่ามันก็ สร้างบรรยากาศนะ แต่เราคิดว่ามัน
เอาแล้วนะครับตอนนี้แสนคำเจ้าพ่อแสนคำกำลังจะหนีกำลังจะหนีออกไหมหนีออกไหมตามด้วยเทพสายรุ้งเทพสายรุ้งไล่เบียด ไปไล่เบียดกันไปแต่ก่อนก็นำอยู่ตอนนี้แผ่วลงไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นแล้วนะครับตอนนี้แสนคำแสนคำพี่น้องนาโบใหญ่เอาละโว้ยเอาละว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตอนนี้ชักไม่แน่แล้วเจ้าพ่อแสนคำไปแล้วไปแล้วจะเช็คบินได้หรือไม่อย่างไร
จะเช็คบินได้หรือไม่ตอนนี้ครับเจ้าพ่อแสนคำมีอะไรก็ซัดเป็นหมอกเป็นขวัญตัดเป็นพังแตกพังแล้วครับเริ่มมีหมัดมีเข่ามีศอกกอดข้อไว้กอดข้อไว้ท่านเทพสายลุงตอนนี้นืดนะครับนืดนะครับนืดแล้วน้ำลายเหนียวสลับเทพสายลุงอยู่ทางวังเจ้าพ่อแสนคำไหลคุ้มแล้วไหลคุ้มระเบียดแล้วจับยาวสาวลึกจ้วงเป็นหมอกเป็นควันบินไปสิบเมตรเก้าเมตรเจ็ดเมตรห้าเมตรสี่เมตรสามเมตรสองเมตรและก็นำเรือเข้าเส้นชัย
เข้าเส้น โอ้ สูสีนักขนาดละ นะครับ อ่า
โอ้
โอเค
มวยเก่าบ่
เอาละนะครับ เราดูเรือด้านหลังนะครับ
นี่มวย มวยดีตียกสี่ยกห้ามวยพี่บ้าตียกหนึ่งยกสอง
เออ
เขาเอาเส้นไส้เพิ่นมา
น่าจะออกสายหลงอยู่นะ
ประกาศหาทางผู้ซอยอภินันท์ผู้ไส้พี่น้อยอภินันท์เด้อ
เอ้า สูสีกันอยู่นะครับ